ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้นะคะ กิฟก็จะมาสอนดีดตบกันในเพลงกะทันหันนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้แบบ มันร้องยากอะ <laughs> ถ้าในคลิปเล่นไปร้องไปกิฟร้องเพี้ยนหรือแบบไม่ถูกคีย์ก็อย่าว่ากันนะคะ วันนี้มาสอนกีตาร์นะคะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะ เออ มันยากจริงๆนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ๋อก่อนดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่น แล้ว เย้ รอคอยวันนี้มานานมากๆนะคะ ทำมาปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ยังคงติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กิฟตลอดนะคะ เวลาที่กิฟท้อๆนะคะ กิฟก็จะมาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็รู้สึกมีกำลังใจในการเล่นดนตรี <laughs> มากขึ้นนะคะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คอร์ดแรกนะคะ คอร์ด G นะคะ วิธีเล่นนะคะ เราจะดึง หก สายที่ หก สาม สอง นะคะ อย่างนี้นะคะ ดึงขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะ โดยใช้นิ้วโป้งชี้กลางนะคะ pattern นะคะจะเป็นดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ โดยที่เวลาเกี่ยวนะคะ เราจะเกี่ยวสายที่สามกับสายที่สองนะคะ อ่ามาทวนกันใหม่นะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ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  ต่อมาคอร์ดที่สองนะคะ คอร์ด B minor นะคะ เวลาดึงนะคะ เราจะดึงสายที่ ห้า สาม สอง นะคะ ส่วนเวลาเกี่ยวเราจะเกี่ยวสายที่สามกับสายที่สองนะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด C นะคะ ดึงสายที่ ห้า สาม สอง แล้วก็เกี่ยวสายที่สามกับสองเหมือนเดิมนะคะ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด D นะคะ ดึงสายที่ สี่ สาม สอง แล้วก็เกี่ยวสายที่สามกับสองนะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด A minor นะคะ ดึงสายที่ ห้า สาม สอง เกี่ยวสายที่สามกับสายที่สองนะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด C major เซเว่น นะคะ ดึง ห้า สาม สอง แล้วก็เกี่ยวสายที่สามกับสายที่สองนะคะ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อต่อมาคอร์ด F นะคะ คอร์ดนี้ก็อาจจะเป็นคอร์ดทาบที่ยากสำหรับมือใหม่นิดนึงนะคะ แต่ว่าเรายังมีคาโป้ช่วยหนีบนะคะ ก็อยากให้ฝึกจับคอร์ดทาบจากเพลงนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ดึง หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สี่ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด E minor นะคะ ดึง หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยวสายที่สามกับสายที่สองนะคะ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบดึง ตบ โดยที่ดึงเกี่ยวตบดึง ตบจะเท่ากับหนึ่งห้องนะคะ มันจะมีคอร์ดในท่อน Pre Hook นะคะ ที่จะเป็น A minor กับ D นะคะ เดี๋ยวกิฟจะขึ้นรูปให้ สองคอร์ดนี้ก็จะแบ่งห้องกันอยู่นะคะ โดยที่เราจะเล่น A minor นะคะ เป็นดึงเกี่ยวตบ แล้วก็เปลี่ยนมาคอร์ด D จะเป็นดึงตบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกช้าๆไปพร้อมๆกันนะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบ ดึง ตบ ดึงเกี่ยวตบ ดึง ตบ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นท่อน verse เปล่าๆไปพร้อมๆกันดูนะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบ ดึง ตบ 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 ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันในตอนที่กิฟเล่นแล้วก็ร้องไปด้วยนะคะ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่า ง่ายเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ใจ ได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ อาจจะผิดๆไปบ้างนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ